เปลี่ยนรูปลักษณ์ข้อมูลสงครามฐานในแผนที่โลกตัว M นะครับกลายเป็นแผนที่แบบ New World แล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจในไกด์ของเกม MMO และเนื้อเรื่องของเกมต่างๆ ติดตามผมไว้ได้นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง หรือจะกดเข้าร่วมเป็น Membership เพื่อสนับสนุนช่องก็ได้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำเป็นสรุปแพทช์ 20 ตุลานะครับ คือโอ้โหไม่ได้ทำเรื่องการสรุปแพทช์มาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามย่อนะครับ ไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะถ้าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มอาจจะขอให้ไปอ่านกันเองเพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้มาเริ่มกันก่อนว่าผมจะพูดอะไรบ้างในคลิปนี้ เรื่องแรกก็คือเรื่องของกิจกรรมนะครับ มีอยู่น้อยมากนิดเดียว พูดแป๊บเดียวก็จบ แล้วก็เรื่องที่ 2 คือแพทช์อัปเดตเนื้อหา อันนี้คือเรื่องหลักนะครับ มีอยู่ 2 เรื่องก็คือบัตรเติบโตกับวอร์โหนดวอร์ปราสาทอันนี้เรื่องใหญ่มาก แล้วก็เรื่องที่ 3 สุดท้ายก็คือเรื่องของร้านเพิร์ลอัปเดตนะครับฮาโลวีนมาชุดอะไรกันบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกัน ถ้าอยากดูเรื่องไหนเป็นพิเศษกดข้ามไปดูเรื่องนั้นๆได้เลยนะครับโอเคมาทีนี้มาที่เรื่องกิจกรรมกันก่อน มีอยู่ 3 กิจกรรมด้วยกันนะครับ 2 อันแรกเป็นของผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาเล่น เงื่อนไขของผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาเล่นเดี๋ยวผมพูดให้ฟัง คือถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยมันต้องยังเล่นไม่ถึง 30 วันครับ ส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยคือไม่ได้กลับมาเล่นหรือว่าไม่ได้ใช้งานตลาดเกิน 30 วันไปแล้ว ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือกิจกรรมลดราคาแพ็กเกจเกมครับไปตามกันได้เผื่อว่าใครยังไม่เคยซื้อเลยเนี่ยหรือว่าจะไปอัปเกรดก็ไปซื้อได้นะครับส่วนใน Steam เนี่ยลดเหลือ 20 บาทเหมือนเคยแล้วก็ลดพวกแพ็กเกจต่างๆด้วยนะ มาเรื่องที่ 2 ครับบัตรเติบโตอันนี้มีหมวดใหม่เพิ่มเข้ามาครับชื่อว่าเสริมประสิทธิภาพ V 100% เป้าหมายในหมวดนี้ก็คือเป็นการสอนเหมือนเป็น tutorial ว่าเอ้ยถ้าเราจะทำของ V ตามวิธีใหม่มันต้องทำยังไงบ้าง ของรางวัลเมื่อสำเร็จเป้าหมายแต่ละอัน แล้วก็ตามจำนวน 5 กับ 10 เนี่ยในหมวดนี้มันจะได้เป็นสะเก็ดความทรงจำทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าถ้าคุณยังไม่เข้าใจแล้วก็ขี้เกียจอ่านหรือว่างมหาเอาเองเนี่ยลองดูคลิปที่ผมเคยทำไว้เกี่ยวกับการทำของบอส V วิธีใหม่ได้ น่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับเรื่องต่อมาคือเรื่องใหญ่นะครับเรื่องที่ 3 ก็คือ วอร์โหนด หรือว่า วอร์ปราสาทนั่นเองเริ่มกันที่โน้ตของ GM ก่อนนะครับเขาบอกว่าสงครามฐานแบบใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว จุดสำคัญมีอยู่ 2 จุดคือ 1. เพิ่มทางเลือกด้านกลยุทธ์ในการเข้าร่วม วอร์โหนด นะครับ 2 คือเพิ่มของเชลยเพื่อเพิ่มแรงจูงใจในการ war ให้ชนะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ใหญ่แล้วก็แตกต่างจากเดิมพอสมควรนะครับฉะนั้นเขาจะเปิด war Pre-Season เป็นเวลา 4 สัปดาห์เพื่อรวบรวม feedback เพิ่มเติมปิดท้ายด้วยการบอกว่าคามาซิเวียจะเปิดเป็นอาณาเขตการ war ใหม่เร็วๆนี้นะครับ ทีนี้มาส่วนของเนื้อหา วอร์โหนด ก่อนนะครับ มันเยอะมาก เดี๋ยวผมจะขอสรุปไม่ลงรายละเอียดเยอะนะ การ war แต่ละวันจะถูกปรับตามอาณาเขตครับ เช่นวันจันทร์จะเป็น วอร์โหนด โซนบาเลนอสทั้งหมด วันอังคารจะเป็น วอร์โหนด โซนเซเรเดียทั้งหมด โดยกิลเนี่ยสามารถขยายอาณาเขตตัวเองไปตาม node ที่ติดอยู่กับ node ที่ครองอยู่แล้วได้ครับ ถ้าครอง node ในโซนหรือว่าดินแดนหนึ่งแล้วเนี่ยไม่สามารถไป war node ในโซนอื่นได้แล้วนะ แล้วก็มีเรื่องของการจ้างวีรบุรุษสงครามนะครับ ถ้าจ้างมา war node ไม่สามารถทำได้แล้ว เพิ่มฟังก์ชันกำหนดฐานหรือว่า node หลักในกรณีที่กิลเนี่ยยึด node ในโซนหนึ่งมากกว่า 2 node ขึ้นไปนะครับ เพิ่ม cap จำนวนสิ่งก่อสร้างสูงสุดที่ติดตั้งได้ ปรับเป็น 6 อันแล้ว แล้วก็พวกอาวุธต่างๆเนี่ยเมื่ออัญเชิญแล้วจะสามารถย้ายไป node อื่นได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนรูปลักษณ์ข้อมูลสงครามฐานในแผนที่โลกตัว M นะครับ กลายเป็นแผนที่แบบ New World แล้ว <laughs> ดูดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ดูง่ายขึ้นเยอะ ถ้าใครเคยเล่น New World น่าจะเคยเห็นกันแล้วล่ะ มีสี node กับไอคอนบอกนะครับ มีเส้นแบ่งเขต node เขตแดนเนี่ยชัดเจน สีจะสุ่มให้แต่ละกิลโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์สำหรับดูด้วยว่ากิลเราครอง node ไหนอยู่บ้าง node ไหนติดกับ node ไหนอยู่อะไรแบบเนี้ยนะครับ วันไหนที่กำลัง war node นั้นๆเนี่ยสีมันก็จะกระพริบบอกนะครับว่า node เนี้ยจะ war ทีนี้ก็มีการเพิ่ม UI ตรวจสอบสถานะป้อมปราการกิลครับระหว่างที่ war อยู่เพิ่มเข้ามาด้วย แล้วก็มีปรับองค์ประกอบ node เพิ่มเติมนะครับ อันนี้มีอยู่ 3 เรื่องย่อยคือภาษีระดับ แล้วก็จำนวนฐานในแต่ละโซนจำนวน node ก่อนละกันนะครับ จากเดิมเนี่ย108 node ตอนนี้จะลดเหลือ 76 node เท่านั้น ส่วนระดับหรือว่า tier node เนี่ยบาเลนอสกับเซเรนเดียจะเป็น tier 1ต้นกับกลางทั้งหมดเลยคาเบออนเมเดียบาเลนเซียจะเป็น tier 2ถึง4นะครับแล้วแต่ node จำนวนคนเข้าร่วม war node สูงสุดเนี่ยจำกัด 100 คนนะครับ แล้วก็มีเรื่องภาษีจำนวนภาษีสะสมในแต่ละ node หรือว่าอาณาเขตทั้งหมดเนี่ยจะถูกปรับเพิ่มเป็น 219%อันนี้คือ cap ด้านบนนะครับ แล้วก็ภาษีของแต่ละ node ก็จะถูกปรับขึ้นตามด้วย ก็ไปดูกันได้ว่าแต่ละ node tier ไหนมันเพิ่มเท่าไหร่บ้างนะ ต่อมาคือมีการเพิ่มร้านค้าของเชลยสำหรับกิลที่ชนะ war node ครับ NPC เนี่ยมันจะอยู่หลังจบ war วันนั้นจนถึงวันต่อไปเวลา 2 ทุ่ม 55 ของที่ขายเนี่ยขึ้นกับ tier node ที่เราชนะมาด้วย เช่น กล่องของเชลยแห่งเกียรตินะครับ อันนี้แบ่งชัดเจนตาม tier เลย มีเพิ่มอัญมณีใหม่หลายชนิดที่ผลิตได้จากของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาด้วยเช่นกัน เพิ่มประโยชน์ที่หัวกิลได้เมื่อชนะ war node นะครับ จะมีประดับโหยหวนกับอาวุธโหยหวนเพิ่มเข้ามา stat บางชิ้นเนี่ยคือ best in slot เลยนะครับ บางชิ้นก็เกือบ best in slot ใส่ได้เฉพาะเจ้าของปราสาทเจ้าเมืองแล้วก็หัวกิลเท่านั้นที่ชนะ war node tier 2ขึ้นไป ของพวกนี้อายุ 7 วันนะครับ เลือกใส่ได้แค่ 1 จาก 6 ชนิดเท่านั้น ทีนี้เมื่อกี้เราพูดเป็นรายละเอียดของ war node คร่าวๆว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนิดนึงนะครับ เพิ่มรายละเอียดเข้าไปหน่อยว่ารูปแบบใหม่มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ผมจะพาไปดู GM Note นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าวัน war แบ่งตามอาณาเขตใช่ไหมครับ แต่ละอาณาเขตกำหนดวันชัดเจน 1 สัปดาห์เนี่ยแต่ละอาณาเขตจะ war สัปดาห์ละ 3 วันด้วยกัน ส่วนต่อมาก็คือ war node แบบใหม่เนี่ยจะขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆได้นะครับ ถ้าเรายึด node หนึ่งได้แล้วเนี่ยมันจะค่อยๆขยายต่อไป node ที่เชื่อมกันได้เนาะ แต่ว่าจะไม่สามารถกระโดดข้ามไป node ไกลๆได้ แล้วก็มีการเปลี่ยนกฎผู้ชนะนะครับ คือจากนี้เนี่ยถ้าป้อมกิลที่ป้องกันไม่ถูกทำลาย กิลที่ป้องกันจะเป็นฝ่ายชนะตามความหมายเลยครับ คือคนที่เป็นฝ่ายป้องกันอ่ะตามหลักการคือถ้าเราป้องกันฐานตัวเองได้มันก็ควรจะนับว่าชนะถูกไหมอันนี้ก็ปรับให้เป็นตามนั้นเนาะแล้วก็ใน 1 โซนเนี่ยกิลหนึ่งจะครองได้มากสุด 10 node นะครับ ในระหว่างที่ครอง node โซน 1-1 อยู่ จะไม่สามารถข้ามไป war node ในโซนอื่นๆได้ เรื่องของฐานหลักที่พูดไปคร่าวๆเมื่อกี้นะครับคือถ้าครอง2 node ขึ้นไปมันจะตั้ง node หนึ่งเป็น node หลักได้ถูกไหมทีนี้ถ้า war อยู่เนี่ยมันจะเปลี่ยน node หลักไม่ได้นะครับแต่ว่านอกเวลา war เปลี่ยนได้ตามอิสระเลยตามกลยุทธ์ที่เราจะวางกรณีการครอง node 3 node ขึ้นไปเนี่ยถ้า node เชื่อมตรงกลางถูกตีแตกกิลก็จะเสียการครอบครอง node ที่โดนตัดขาดไปด้วยนะครับแต่ว่าถ้า node หลักถูกตีแตกซะเองเนี่ยจะครองอยู่กี่ node ก็ตามหายหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องกันบ้านให้มั่นอย่าให้บ้านแตกนะครับเวลาเลือก node หลักต้องดูดีๆว่าเราจะไปทำยังไงเราจะต้องระวังยังไงบ้างอันนี้ก็คงดูตามสถานการณ์หน้างานนะครับต่อมาคือเรื่องรางวัลเนาะภาษีสะสมเนี่ยจะได้รับก่อนเริ่มวอร์โหนดครั้งถัดไป15นาทีนะครับแล้วก็อย่างที่คุยกันไปคือจะมีร้านค้าของเชลยมาขายของสำหรับกิลที่ชนะวอร์โหนดนั้นๆด้วยนะครับจบไปเรื่องวอร์โหนดนะครับเยอะพอสมควรเป็นหัวข้อที่ใหญ่มากเนาะต่อมาก็คือเรื่องของวอร์ปราสาทอันนี้สั้นๆนะครับเขาบอกว่าวอร์ปราสาท pre-season ครั้งต่อไปเนี่ยจะเริ่มวันที่23ตุลานะแล้วก็มีการเพิ่ม cap แม่นยำกับ DR ในวอร์ปราสาทโซนเมเดียบาเลนเซียขึ้นนิดหน่อยนะครับเพิ่ม stat ชุดเกราะกับมงกุฎที่หัวกิลจะได้เวลาชนะวอร์ปราสาทด้วยจบอัปเดตเนื้อหาแล้วนะครับเดี๋ยวเราแอบไปส่องร้านเพิร์ลกันหน่อยแล้วกันร้านเพิร์ลเนี่ยมันจะมีพวกแพ็กเกจฮาโลวีนต่างๆมาเพิ่มเต็มเลยนะครับมัดนู่นมัดนี่เอามารวมแล้วก็ลดราคาเนาะส่วนชุดแฟร์หลักๆคือชุดแม่มดแกะป่าผู้ดูแลสุสานวิญญาณเจ้าสาวแล้วก็ fairy ฟักทองอันนี้จะเข้ามาเพิ่มอยู่4ชุดด้วยกันของหลายๆอาชีพนะครับแล้วก็มีชุดแฟร์ข้ามอาชีพใช่ไหมที่เขาบอกว่าจะมาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มานะครับคาดว่าอาจจะมาสัปดาห์หน้าหรือว่าอีก2สัปดาห์ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจนะครับต้องรอดูกันต่อไปสำหรับคลิปอัปเดต Patch Note ในวันนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เนาะจะคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าแชทมาหาผมทาง Facebook Fanpage ก็ได้เหมือนกันนะ Personate777 เลยนะครับก่อนจะจบหากอยากสนับสนุนให้ผมมีกำลังทำช่องต่อไปได้นานๆสมัคร Member เข้ามาได้นะครับหรือจะ donate ผ่านทาง TipMe ก็ได้เช่นกันขอบคุณเรนเจอร์ระดับอาวุโสคุณศุภพรพงศ์สุวรรณขอบคุณเหล่า member ทั้งหลายแล้วก็ทุกท่านที่ donate เข้ามาด้วยนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับไว้เจอกัน